สวัสดีค่ะวันนี้พบกับ
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมคราฟแมนกันแล้ว
อิ่มแล้วเพิ่งมาเรียก
ให้พี่โมเปิดไอ้หมิวไม่มี
ก็
ปิดแล้ว
อิ่มแล้วด้านมัน
อย่าเพิ่งมาทางเครื่องแล้วก็เข้าเกมคราฟแมนกันเลย
เราก็ไม่กินเยอะนี่
ไม่เยอะเราก็กินนิดหน่อยก็อิ่มแล้ว
ขนาดขนมนี้เขายังไม่กินเลยนี่ก็ยังไม่กินเลย
นี่นะคะก็น่าจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเรา
อุ้ยมดมาอีกกับพ่อ
นี่ทิ้งขว้างกินเลยนะซื้อตีมือ
ไอ้โมมดมันมา
ไม่กินมันกินเลย
หาแพนเค้กเราแล้วเนี่ย
แตงโมมันกินแล้วเนี่ย
เร็วๆมดลงไปแล้ว
ไม่กินมันก็ใส่ถุงไม่กินมันก็หาถุงร้อนใส่แช่ตู้เย็นไป ทิ้ง
พี่โมให้แม่กินดิ
ว่า
มันไม่ได้กินขนมจีนเลย
เดี๋ยวผมว่ามดมันมาอีกแล้วมดไอ้แมง
เนี่ยดูเดี๋ยวมันมาตามซอกเนี่ยพ่อ
มาไวไหมกินยังไม่มา
แม่หนูว่ามันอยู่ในนี้ในรูไม้
ไม้อะ
มดที่มันค้างหรือเปล่าเมื่อวานไม่ปิดรูไว้แล้ว
เนี่ยตัวอันนี้ตัวเล็กมดมดเหรอ
นี่แฟนยกเลิกกับมันมาอีกแฟนยกแล้ว
มดอยู่หลังตรงนั้นด้วยตู้เครื่องซักผ้า
เอ้ มันไม่ดี มันชอม
ความมันหาเรื่องเก่ง
เดือนหนึ่งแม่งเลย7-8 หมื่นเดือนพอกูเลยกูลำบากลำบนแม่งเดินเดินนั่งนั่ง
เล่นเกมคราฟแมนกันนะคะ
เงินเดือนเยอะนะ
อ้าว
เบี้ยไม่เหมือน
โอเคได้แล้ว
จริงๆพวกก่อสร้างพวก
วันนี้พบกับช่องเกม
ใช้สมอง
วันนี้เราพบกับเกมไมค่ะเอ้ยคราฟแมนค่ะ
ใช้พลังงาน
จบปริญญาตรี
จำผิด
จบไปศรีนครินทร์แล้วก็จบรามคำแหงไอ้นิติศาสตร์ด้วย
ขอมา ทุกคนคะหมู่บ้านของเราสวยหรือไม่สวยคะ
ว่า เดี๋ยวตีสองใบใช่เหรอ
ได้สองใบเลยจบ
ใคร ถ้าอยากให้เรา สร้างอะไรนะคะคอมเมนต์มาค่ะ ทุกคนคะสามารถบอกมาได้นะคะว่าหมู่บ้านของเราควรต้องการอะไร
ไอ้รามมันเสริม อันนี้สารเรียนนิโรธไปทุกอัน แต่รามมันถึงเวลาเรียนสอบก็ไปสอบหัวมันดี
เราก็มาอนามัยกันเลย
ก็ ได้มันจบยากนะเพื่อนผมจบเลย
ราม
เรียน5 ปีก็จบไอ้นี่เขาจบ 3 ปี
เราไม่มีเพื่อนเข้านะแต่เรา
หัวมันต้องจำแม่นเลย พอเขา
ว่ามันสามารถทำให้เพื่อนเข้ายังไง
ต้องเรียนสอบไปเรียนสอบมันก็ธนาคารได้นะ
แต่นะคะ แต่ว่ามันน้อย แต่มันกว้าง อยากว่ายน้ำนะคะ เอ้า
ก่อนก็
เขาโฆษณากั้นเดี๋ยวรอโฆษณา
ผมมีคำถามจะถามคุณ
ชอบเรียนอยู่แล้ว
ไปก่อน
มีอะไรเหรอ
สองใบไม่คุยให้ฟัง
เมื่อวานนี้คุณอยู่ที่ไหน
ไอ้นิวไหนเอาไงมันนั่งทำอยู่เนี่ย
เราโฆษณาไปก่อนนะคะทุกคน
บาร์
ไม่ใช่ธนาคารทหารไทยเป็นผู้จัดการสาขารามอินทราด้วย
เออ เออ
รามอินทราเป็นบูธเล็กๆอะไรเป็นอะไรในห้างมั้ง
เออ
มันขายประกันก่อนตอนแรกมันขายประกันก่อนแล้วมันยอดดีแล้วมันเป็นผู้นำดี
โอเค ว้ายมันจะ
คนเก่งมันขายแค่ประกันได้เขาเลยดันมันให้เป็นผู้จัดการเลยไม่ใช่ว่าอายุ
ไป ทุกคนคะเดี๋ยวเราไปขอออกก่อนนะคะ
มากกว่าเป็นลูกน้องมันงงอยู่พวกนี้มันเป็นอย่างนี้เราอายุ
เราจะไปเล่น ด่านเอาชีวิตตัวรอด
หรือยัง
แค่28 29เองเป็นผู้จัดการธนาคารแล้ว
เกิดไว้แล้วนะคะก็นี่เราเพิ่งไปตัดมาก็เลยเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันเลย
จริงๆนี่ต้องสอบด้วยมั้ง สอบก็ สอบว่าจะเป็นหัวหน้าไม่ใช่ง่ายๆไอ้แม็กยังไม่ได้เป็นเลย
ตัดต้นนี้ก่อน
ไอ้แม็กทำงานไม่ได้เป็นแค่เสมียน
เหลืองฝนตก
ไม่ได้เป็นเลยเป็นแค่เสมียนแคชเชียร์ธนาคาร
มันพูดเก่ง
ที่ มันบัณฑิตมันไม่มีอะไร
พูดเก่ง
ธนาคารรู้จักกู
ทุกคนมันต้องปล่อยสินเชื่อ
ธนาคาร
ขายสินเชื่อได้เยอะมันก็ได้
มันบอกปีนึงขายได้ธนาคารได้4-5 ล้านในบริษัทมันก็โต มันก็บอกคนนู้นคนนี้อะไร
ใช่
ขายสินเชื่อขายประกันได้เยอะเนี่ย
มาค่ะมากันเลย
เขามีบริหารในสาขาได้เงิ
ก็ค่ะโต๊ะค่ะนะ
ได้เงินเข้ามาเยอะไง
น มันได้เยอะไง
เดี๋ยวเราไปขุดหินกันเลย
เชื่อ
ได้
เราจะไปขุดหินที่มันคาก่อนนะคะมันจะได้
มีเพื่อนบางอย่างได้วีออสรถอะไรก็ไม่รู้แคนาเดียนมา
โอ้ยตก
เราซื้อเป็นอะไร CX3 ไม่รู้เห็นมันขับมาแล้ว
ขอขุดหินก่อน
มันไม่ต้องเติมน้ำมัน
เราไม่รู้นะว่าเราลงมาที่ไหนแต่เราว่ามันคือเหมืองนะ
มาก็ได้ขับ ดีคันนี้
ขุดหิน
คนพูดจาแยกคนเยอะ
ฟาร์มหิน
ที่ธนาคารทั่วประเทศไทยมันมีทุกธนาคารเลยที่ธนาคารไอ้รถไอ้ ของบริษัทไอ้
ทำยอดขายให้ ธนาคาร
แต่ว่าเห็นไม่ตกไม่เห็นออกลูกน้องมันเยอะไม่ตกเลยทุกคนสาที่มันมาลงไม่เห็นว่า เออสาที่คือ
ถ้ามันเยอะ
เออมีมันยิงเขาส่งเลย ที่สาไม่ลงมา
เอาประมาณหิน20ก้อน
แล้วบอกว่า
แล้วก็ขุดไป
ไอ้สาขานั้นมันเลยถึงได้เป็น
มืดแล้วเหรอ ทำไมมืดแล้วจังอ๋อ
ห้าง
เกมนี้น่าจะอยู่ที่มืด
ธนาคารนี้ไม่ดัง
แล้วก็มาเอ้า
ธนาคารนี้ไม่ดัง
อ๋อมัน
TBAB ไม่เหมือนธนาคารกรุงเทพกสิกรพวกไทยพาณิชย์
ขอไปกดอย่างอื่นนะทุกคน
ธนาคารนี้ไม่ได้นั่นนะมันคัดคนแบบง่ายๆเลย ไทยพาณิชย์พวกกรุงเทพแม่งคนแก่ๆนะคนจะผู้จัดการธนาคาร
โฆษณาอีกแล้วนะทุกคน
บางทีแก่มันก็ไม่มี
เดี๋ยวรอโฆษณาไปก่อน
วุฒิภาวะ
Download and open the game.
เลยต้องเอาคน
เราไม่อยากเปิดเสียง มันติดลิขสิทธิ์นะ
ที่ กล้าคิดได้กล้าคิดกล้าทำได้ต้องพัฒนาได้อะไรเงี้ย
กด ไป
พวกนี้ไม่ต้องเอาคนรุ่นใหม่ๆมั้ง
เราจะลงคลิปเกมทุกวันนะ
ไม่ได้ ที่ทำมาตั้งนานแล้วไม่เลื่อนขั้น
เมื่อกี้นี้เห็นแกะ
เดี๋ยวไอ้แม็กบอกว่าเดี๋ยวเป็นทำงานหนังสือมีปัญหาไม่หมดเลย
เอาอื่นเถอะ ถ้าแกะแป๊บหนึ่ง
รับผิดชอบมันเลย
มันจะได้มีเตียง
แม่งลูกน้องโกงขึ้นมา
อยู่ธนาคารอะไรแบงค์
รับ
ยักยอกขึ้น
อะไร
ผิดชอบ
มา
ธนาคารกรุงเทพขาดให้คนธนาคารดอนเมืองก็ได้ ธนาคารก็ได้กับเมียมัน
เราจะต้องตัดมาเยอะ
ไม่ธนาคาร
เมียไปเจอกับ
ๆนะคะ
ปัญหาเยอะ
อะไรด้วยกันได้
แม็กก็น่าจะ 3-4 หมื่นแล้วมั้งขาย
ต้นนี้อยู่ตรงน้ำเล
แต่มันต้อง
ใช่
ออนเกินมันก็โดนแล้ว
19
ก็มี limit ในการ
แบตยังตอนนี้ก็สีแดงเดี๋ยวแบตเพิ่งสีแดงพี่ก็ถึงเวลาชาร์จแล้ว
ดีอย่างมันไม่รับผิดชอบด้วย
บอก
ที่สอง
รีบไปชาร์จนะเดี๋ยวแบตพี่หมดบอกเลย
จะไปสมัครอยู่
พวกมันมาหมดเลย
ไอ้พี่ไม่ตีนี้
มันยังออก
ไม่ไหวเนี่ยเสียง
เอาแล้วพอ กินข้าวไม่ได้ปวดหัวนะตูด
เด็กๆไม่มากินขนมจีนแล้ว
ข้าวมากินข้าวกันไป
จานมาแล้ว เยอะแยะ
อ่า
กล้วยไปแล้วลูกหนึ่ง
แป๊บนึงขอครับมา แป๊บนึงแป๊บนึง
เลยแป๊บเดียวหรอก นั่งกินกันคนอร่อยแล้วนะ เออไปนั่งกิน